สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีมีนนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนั้นนะคะ เอาให้เป็นกลายชีวิตนะคะ เป็นการดูรวมทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะ อ่ะ เรามาดูที่หน้าไพ่กันเลยนะคะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ คุณมีโชคเรื่องของการเงินค่ะนะคะ ถือว่าโอเคเลย ทั้งนั้นที่งานก็เป็นงานเดินทางในระยะสั้น แต่ในบางท่านอาจจะย้ายภูมิลำเนา ย้ายถิ่นฐานไปเลยนะ แต่แต่มันจะดีนะคะ เพราะคุณมีโชคนะคะ นะ สำหรับบางท่านนี่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้เสน่ห์ตัวเองเปลืองอะนะคะ รักในชีวิตอิสระ รักสนุกสนานนะ ไม่คิดจะจริงจังอะไรกับใครเลยนะคะ อาจจะตกเป็นรักซ้อนก็ไม่สนใจนะคะ อ่า นะคะ เพราะนั้นก็ ก็คือแล้วแต่ของอย่างนี้มันบังคับใครไม่ได้ เพราะคุณก็เป็นคนที่รักอิสระด้วยไหม บริหารเสน่ห์เก่งมากนะคะ อาจจะเป็นรักซ้อนด้วยจะด้วยซ้ำนะคะ อ่า แต่คุณก็ไม่สนหรอก แต่แต่ก็มัน แต่ถ้าตามหน้าไพ่นี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เพราะว่าคือมันแล้วแต่คุณอะช่วงเนี้ยนะคะ อ่ะ ให้ระวังเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ หรือไม่ก็นอนดึกนะ ซึ่งอาจคุณอาจจะต้องหยุดพักผ่อนเลยล่ะนะคะ เพราะว่ามัน มันไม่ไหวนะคะ ในบางท่านก็อาจจะหนักหน่อย บางท่านอาจจะปวดหัว อาจต้องไปหาหมอเลยก็ได้นะคะ แต่มันก็ไม่ได้รุนแรงถึงขั้นอย่างนั้นนะคะ เพราะคุณได้ The World เนี่ยนะคะ เพราะนั้นงานที่คุณมีอยู่อะโชคทางการเงินน่ะ มันจะดีมากๆเลยนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาต่างๆเนี่ย คุณจะ จะ จะคลี่คลายมันได้ด้วยตัวคุณเองนะ มันกระจอกอะนะคะ ปัญหาแค่นี้ฉันเจอมาเยอะกว่านี้นะคะ สุขภาพก็อีกอย่างต้องให้ระวังคือโรคอ้วนด้วยนะคะ กินเยอะนะคะ <laughs> ให้ระวังโรคอ้วนนะคะ อย่า อย่ากินเยอะนะ แต่พอกินกินนอนนอนอีก นอนก็นอนดึกอีก สุดท้ายก็ต้องมานั่งพักผ่อนอีก เป็นโรคเกาต์โรคข้ออีก ยุ่งไปกันใหญ่นะคะ เพราะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ ออกกำลังกายด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปเที่ยวเตะๆไปเรื่อย ไม่ใช่นะคะ ต้องดูแลสุขภาพ กินอาหารครบห้าหมู่นะคะ เพราะเราได้เงินเยอะแล้วนี่เห็นไหมฮะ จ๊ะคะ เพราะงานที่เราทำอยู่มันก็ถือว่าใช้ได้แล้วอะนะคะ อืม ส่วนเรื่องอะไรที่ไม่พูดอีก อ่ะ เรามาเน้นกันเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องการใช้ชีวิตของคุณดีกว่า เนี่ย การบริหารเสน่ห์ของคุณเนี่ย จนเป็นรักซ้อนเขาอะนะ เพราะนั้นแล้วก็อย่า อย่าไปทำตัวให้มันเป็นด้านลบให้มันมากนักนะคะ เอาให้มันพอดีพองาม นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนเขาจะมองเรา ในสายตาแบบนั้นไปว่าเราเป็นคนอย่างนั้น จริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น เพียงแค่เป็นเป็นในช่วงนี้เฉยๆนะคะ นะ นะ ในบางท่านที่มีเกณฑ์ โยกย้ายถิ่นฐานภูมิลำเนาเนี่ยถือว่าดีนะ เนี่ยได้ The World ด้วย นะคะ ถือว่าดี นะ ย้ายไปทำงาน ก็ดีมากด้วย นะคะ อ่า แต่ในบางท่านเนี่ยอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปเลยว่าเอ๊ะฉันจะเอายังไงกันดี นะคะ ไม่ควรจะผลีผลาม ทำ คือไม่คิดไม่อ่านเกมอะไรสักอย่างอะไรทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นก็ให้ดูสถานการณ์ไปก่อนด้วย นะคะ นะ ส่วนเรื่องการสุขภาพโดยรวมโดยรวมนะคะ โดยรวมดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร ระวังโรคอ้วนเฉยๆ นะคะ แล้วก็ เนี่ยนอนดึก นะคะ อ่า ไงซะคลิปนี้ก็ขอให้อ่าชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ